<Long> hair. ทันไหมคะถ้าไม่ทันเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งโอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาแปลกันข้างมาดูนะคะลูกแคทเจนนีนะคะ she has a big nose she has long legs She doesn't short have hair. She has long hair. สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณนะัสนานชัยบริษัทค่ะอยู่ชั้นป .4 ทับหนึ่งค่ะวันนี้จะมาเร,ารีนภาษาอังกฤษค่ะชอบคีย์เวิร์ด d a ดอา r n ก o น m a May I help you เจ้าของร้านสวัสดีตอนบ่ายครับมีอะไรผมช่วยไหมครับ เจน Yes please I want that swim soon เจนใช่ได้โปรดฉันต้องการชุดไว้น้ำ Shop keyword sure what size เจ้าของร้านได้ครับไซ้อะไรครับเจน Small เจนเล็กค่ะ Shop keyword and what color เจ้าของร้านเสียอะไรครับ เจนพิงคเจนสีชมพูค่ะชอบคีย์เวิร์ด this way please Thai toy เจ้าของร้านเชิญทางนี้ครับเชิญลองนะเชิญลองเลยครับเจน b a ม is it plant เจนแบมมาดูธรรมดาไปไหมแบม no It looks great. Bam. Um. ไม่มันเยี่ยมไปเลยชุดอัลโลบอต V คอร์เตส Many of them. <her> This robot could <her> walk. Sun. Uh, run. run. Sing. Speak and <Speak S 2> tell the time, the time. we were very happy, we were very happy before coming back home, coming back home. we had dinner สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาดสมคิปปดปานาตภพครับวันนี้จะมาอ่านภาษาอังกฤษครับ summer is coming the weather is fine and this เชา้าทุ่ติ่งขบาวซัมเมอร์คอร์สลีฟเดียดคันลรกอะพิงกรีนเอ็นโดรินเจนเอนแบมอาอ,อิสฟอร์มทอมมาดานหนูชอบค,คำแปลฤด,ดูร้อนกำลังมาอากาศกำลังสบายและมันเป็นช่วงเวลาคิดถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าร้อนปีนี้ สีเป็นชมพูเขียวส้มเจลับแบบอยู่หน้าร้านของมาดาหนูชอบขอบคุณครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงหนึ่งทิดธาธานวุฒิพงษาวันนี้หนูจะมาอันาษางกฤษ fish the duck fish the fish new the cow collab the egg m e w the goat ไลท์เดอเฮาสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะยิปต a h ที่เดท d ันที่เดทอีส์ฮอลเ a h o ินเด y i ยูน e เ n ็ด e เตท a t e s t ที่เด i อีส์ออฟเดอะโพสต์เดทออฟโนเวมเบอร์พีเพิลวิลเบวิดแฟมิลี่แอนด์เบนเดยอี e ์รดเกิฟตแอนด์แฮมกิ 다 준비됐어. 양미+ 양미.